หลังจากที่ Dandy World Up Patch ก็ได้มีตัวละคร Easter Egg มาถึง สี่ ตัวเลยครับ และวันนี้เราอยู่กับประวัติและความลับของตัวละครทั้ง สี่ จาก Dandy World ครับ ตัวที่ หนึ่ง เอกสาร ตัวละครตัวนี้จะมีชื่อว่าเอกสาร เขาเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า หรือเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเอง ซึ่งเราสามารถหาได้เฉพาะในช่วงกิจกรรมอีสเตอร์ภายในร้านของแบสซี่เท่านั้นนะครับ โดยตัวของเอกสารจะเป็นผู้ชาย แถมเขายังชอบทำตัวเหมือนเป็นคนแก่มากๆด้วย แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นตัวของเขาก็ฉลาดมากๆนะครับ รวมไปถึงเขาชอบให้คำแนะนำหรือให้กำลังใจเหล่าตูนตัวอื่นด้วย ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นคุณปู่ใจดีคนหนึ่งเลยครับ และจากที่เป็นแฟนเดาก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้อายุของเอกสาร แต่เขาน่าจะเป็นตัวละครที่แก่ และมีอายุเยอะที่สุดใน Dandy World อย่างแน่นอนครับ แถมเอกสารจะชอบพูดถึงเรื่องไข่มากๆ ถ้าดูจากในบทพูดของเขาที่มักจะเอาแต่พูดถึงเรื่องไข่อยู่เสมอครับ ซึ่งที่มาของเอกสารก็ได้แรงบันดาลใจจากเทศกาลอีสเตอร์ที่เป็นธีมหลักนั่นเอง โดยเทศกาลอีสเตอร์ก็คือเทศกาลของศาสนาคริสต์ครับ ที่จะเป็นการฉลองการฟื้นคืนของพระเยซูจากความตาย และความหมายของเทศกาลนี้คือการเกิดใหม่ ชีวิตที่กำลังเริ่มต้นใหม่นั่นเองครับ แถมเทศกาลนี้ยังมีกิจกรรมสนุกๆ อย่างการตกแต่งไข่และการตามหาไข่ ซึ่งตัวของเอกสารจะเป็นแชมป์ในการตามหาไข่อีกด้วย ถือว่าเป็นเทศกาลที่น่ารักมากๆ อีกเทศกาลหนึ่งเลยครับ และยังมีความหมายที่ดีมากๆด้วย โดยความสามารถของเอกสารจะตีเครื่องจักรด้วยไม้เท้าของเขา เมื่อเริ่มสกัดจากเครื่องนั้นครั้งแรก มันจะทำให้ความคืบหน้าของเครื่องเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะสามารถใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเครื่องนะครับ โดยร่าง Twisted ของเอกสารถือว่าอ่อนมากๆครับเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นๆ โดยเขาจะเป็นระดับ common ซึ่งไม่ได้เก่งอะไรเลย โดยเมื่อเราเก็บ research ของเขาครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ Egg Radar มา โดยหากเราสังเกตนะครับ เอกสารจะใช้ไม้เท้าฟาดเร็วแบบตลกๆก็จริง แต่ฟันของปู่แกคือจะแหลมเฟี้ยวมากๆเลยครับ ตัวที่สอง แบสซี่ ตัวของเธอจะมีชื่อเต็มๆว่า แบสซี่ the Basket หรือถ้าเรียกสั้นๆ ก็เรียกว่าแบสซี่ แบสซี่เธอจะเป็นคนขี้อาย และขี้กลัวมากๆ ถ้าเราดูจากแอนิเมชันของเธอ เวลาที่ยืนนิ่งๆ ก็จะมีอาการประหม่าให้เห็นครับ โดยสาเหตุมันเป็นเพราะว่าเธอกลัวว่าจะถูกแทนที่ จากบทสนทนาของเธอ เธอมักจะหัวเราะออกมา เมื่อไม่สามารถทำความคาดหวังของคนอื่นได้ และชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับตัวหลักหรือ main ตูนคนอื่นๆอยู่เสมอครับ แถมยังรู้สึกไม่พอใจต่อโคโค่ เพราะว่าโคโค่เป็นตัวละครยอดนิยมครับ และถูกมองว่าเหมาะสมกับตำแหน่งตัวละครหลักมากกว่าเธอ อ้อ ผมพูดก่อนครับว่าตัวนิยมในที่นี้หมายถึงแฟนๆในเรื่องของเกม Dandy World นะครับ ไม่ใช่แฟนๆในชีวิตจริง หรือก็คือพวกมนุษย์ที่เคยเข้ามาในนี้นั่นแหละครับ ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับที่แห่งนี้ อาจจะต้องไปดูคลิปเก่าๆของผมนะ พูดง่ายๆก็คือ คนมาชมชอบโคโค่ที่ไม่ใช่ main ตูนมากกว่าแบสซี่ครับ โดยผู้สร้างตูนอย่างเดลิล่าคีนจะเป็นคนพูดถึงเรื่องนี้ อย่าลืมนะฮะว่าเดลิล่าคีนไม่ใช่คนสร้างเกมนะครับ เป็นหนึ่งในคนที่สร้างพวกตูนขึ้นมาตามเนื้อเรื่อง โดยลักษณะของแบสซี่หัวจะเป็นตะกร้าหวายสีน้ำตาลครับ ก็เป็นการสื่อถึงเทศกาลอีสเตอร์ที่มักจะใช้ตะกร้าในการเก็บไข่ โดยตัวของเธอจะมีความสามารถอยู่ สอง อย่าง ความสามารถที่ หนึ่ง จะมีชื่อว่า Springful Sharing ครับ ตัวของแบสซี่จะสามารถทิ้งไอเทมจากคลังของตนเอง เพื่อแบ่งให้กับตูนตัวอื่นได้ ความสามารถที่ สอง คือ Easter Basket ที่จะทำให้ตะกร้าของเธอมีช่องเก็บของพิเศษเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องครับ และในร้านของแบสซี่ระหว่างอีเวนต์อีสเตอร์ประจำปี หากผู้เล่นซื้อตูนอีสเตอร์ทุกตัว ยกเว้นเธอ มันจะทำให้เธอทำหน้าเศร้าครับ เรามาพูดถึงแบสซี่ร่าง Twisted กันนิดหนึ่งครับ เมื่อเราทำ research ของเธอครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะได้รับ Whispering Flower มา นอกจากนั้น Twisted Bassy จะมีรูปร่างสูงกว่าร่างตูนธรรมดาครับ ด้านซ้ายจะเป็นหน้าที่ดูเหนื่อยล้า เศร้าหดหู่ ด้านขวาจะเป็นหน้าที่ดูคลั่ง กระสับกระส่าย และเจ็บปวด และเมื่อตัวของ Twisted Bassy เจอตัวของผู้เล่น ใบหน้าของเธอจะเปลี่ยนเป็นคลั่งไคล้อย่างรุนแรง และตาซ้ายจะปิดลง
ความสามารถ
ก็คือตัวของเธอจะวางกับดักดอกไม้ ถ้าเกิดผู้เล่นเดินเข้าไปเหยียบ จะทำให้เดินช้าลง ซึ่งเดินช้าลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตัวที่สาม โคโค่ โดยตัวละครนี้ได้มีการพูดถึงไปนิดหน่อยจากตัวของบาซี่ครับ และนิสัยของโคโค่ เธอเป็นตัวที่จิตใจดี ร่าเริง และพยายามช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เธอเชื่อว่าแม้ว่าตูนที่ดูใจร้ายที่สุดก็อาจจะต้องการความช่วยเหลือในบางครั้ง ถึงแม้จะไม่พูดออกมาก็ตาม และถ้าเราดูจากบทสนทนากับเอกสาร ก็จะเห็นว่าเธอมักจะทำงานหนักเกินไป เพียงเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น บางครั้งเธอถึงขั้นยัดเยียดความช่วยเหลือ ให้คนอื่นก่อนจะถอยกลับในที่สุด เธอดูเป็นคนยึดมั่นในความเชื่อของตนเอง ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับแบสซี่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เธอมองว่าแบสซี่ก็คือเพื่อนของเธออยู่เสมอครับ ตัวของโคโค่เองก็เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลอีสเตอร์เหมือนกัน เพราะกระต่ายจะเป็นการสื่อถึงชีวิตใหม่ ความอุดมสมบูรณ์ และฤดูใบไม้ผลิครับ โดยโคโค่จะสามารถวางลูกอมบอนบอนลงบนพื้นได้ ซึ่งใครก็สามารถเก็บไปใช้ได้ครับ เมื่อใช้งานบอนบอนก็จะเพิ่มความเร็วในการสกัดเครื่องจักร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที โดยมี cooldown สี่สิบ วินาทีครับ และก่อนหน้านี้เอง โคโค่เคยวางบอนบอนได้หลายอันพร้อมกันมากๆเลยครับ แต่ภายหลังก็ได้มีการเปลี่ยนให้สามารถมีบอนบอนได้สูงสุด สิบ อันต่อชั้น สาเหตุคือป้องกันผู้เล่นที่วางบอนบอนจำนวนมากในชั้นเดียว เพื่อฟาร์มเทป และเพื่อหยุดการใช้บอนบอนวาดหรือเขียนข้อความไม่เหมาะสม และโคโค่เองก็มีร่าง Twisted เหมือนกันครับ Twisted Coco จะเป็น Twisted ระดับ rare ที่จะพบได้ในเกม Dandy's World ครับ และเมื่อเรา research เธอครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะได้รับ Grace Fondant Bag เป็นของตอบแทนด้วยครับ ถึงแม้ Twisted Coco จะไม่มีกลไกพิเศษหรือความสามารถเฉพาะตัว แถมถ้าเราถูกเธอไล่ล่า ก็จะสามารถหลุดได้ง่ายครับ เพราะเธอมีความสนใจที่สั้นมาก ก็เลยทำให้สามารถหนีจากเธอได้ง่าย และในตอนที่กิจกรรมอีสเตอร์เปิดตัวครั้งแรก เธอถูกเรียกว่า Coco Monster ในเมนู Twisted Research ครับ ซึ่งมันเป็นความผิดพลาด ต่อมาก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็น Twisted Coco ตัวที่สี่ Fly ตัวของเขาจะมีชื่อเต็มๆว่า Fly the Butterfly หรือเรียกสั้นๆว่า Fly ครับ พอเราเห็นเขาก็จะรู้สึกคุ้นๆมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ใช่แล้ว เขาเป็นพี่ชายแท้ๆของฟลัตเตอร์นั่นเองฮะ โดย Fly จะมีความห่วงใยและเป็นมิตร แต่ก็มีความรู้สึกว่าซ่อนอะไรบางอย่างลึกๆเอาไว้ภายในครับ ในบทสนทนาของเขามักจะคอยเช็คตัวอื่นๆว่าปลอดภัยไหม บางบทสนทนาก็ทำให้รู้ว่าเขาเป็นคนขี้เกียจและเป็นคนชิวๆอีกด้วย แถมเขามักจะหยอกล้อกับฟลัตเตอร์ว่าใครบินมากกว่ากัน และดูเหมือนว่าเขาจะรักและห่วงใยน้องสาวมากๆเรียกได้ว่ามากเกินด้วยซ้ำครับ จนบางครั้งก็ทำให้ฟลัตเตอร์รำคาญได้ ความสามารถของเขาก็คือตัวของเขาจะวางก๊าซหรือลมพัดไว้ที่ตำแหน่งที่ยืนเป็นเวลา สิบ วินาที ถ้ามีตูนตัวใดก็ตามที่เดินผ่านก๊าซจะได้รับ buff เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที และมี cooldown ห้าสิบ วินาทีครับ โดยเขาได้รับการยืนยันแล้วว่าไฟเป็นพี่ชายแท้ๆของฟลัตเตอร์ ก็เลยทำให้ไฟและฟลัตเตอร์กลายเป็นคู่ที่สี่ ที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดตามเนื้อเรื่องครับ โดยคู่ก่อนหน้านี้จะมีสครับกับกู๊ป บรัสเซลแอนด์ดัสเซล และคอสโมกับจินเจอร์นั่นเองครับ มาที่ Twisted Flight ตัวของ Twisted Flight จะเป็น Twisted ระดับ Uncommon ที่พบได้ในเกม Dandy's World และเมื่อทำการวิจัยเขาครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ Scrapbook ครับ ถึงแม้ว่าไฟจะไม่ใช้ปีกในการบิน แต่ถ้าเป็น Twisted Flight เขาจะใช้ปีกในการเคลื่อนไหว รูปร่างของเขาจะคล้ายกับร่างตูน แต่ปีกและแผ่นหลังจะเปื้อนไอคอครับ เขาจะมีสีหน้าโกรธเมื่อเห็นตูน หรือได้ยินเสียง skill check ล้มเหลว โดย Twisted Flight จะเป็น Twisted ระดับไม่ธรรมดา ที่มีความเร็วในการเดินและวิ่งช้ามาก แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็สามารถเคลื่อนไหวและไม่หยุดพัก เหมือนกับ Twisted Flutter นั่นเองครับ และในตอนที่กิจกรรมอีสเตอร์กำลังพัฒนา ตัวของ Twisted Flight จะถูกทำให้เดินและวิ่งด้วยเท้า แต่ก็ถูกยกเลิกไป และเปลี่ยนให้เขาบินแทนครับ โอเคก็หมดไปแล้วนะครับ การ์ตูนตัวใหม่ทั้ง สี่ ตัวจาก Easter Egg แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ